ก่อนที่ท่านจะไปฟังดวงของท่านนะครับใครที่สนใจที่จะเสริมดวงชะตาชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับอาจารย์ผู้ครับจะมีแผ่นมงคลชะตาชีวิตครับซึ่งบรรจุเรื่องของดวงของท่านนะครับวันเดือนปีเวลาเกิดของท่านนะครับให้เทวดาคุ้มครองดวงของท่านนะครับนอกจากนั้นแล้วแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับยังมีตำแหน่งดาวที่เป็นตำแหน่งดีในหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของเกษตราธิบดีมหาจักรมหาอุดราชาโชคเพื่อเสริมดวงของท่านนะครับใครที่สนใจที่จะเขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับสามารถที่จะสอบถามได้ที่ ไลน์ แอส ไอ horomaster นะครับเพียงแผ่นละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นครับ สวัสดีครับคนที่เกิดลัคนาราศีมังกรนะครับประจำช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับคนที่เกิดลัคนาราศีมังกรครับถือว่าดาวประจำตัวของคุณนั้นณขณะนี้ครับมีมุมของความเข้มแข็งครับมากกว่าเดิมมากกว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับแต่ว่าข้อเสียมันก็มีเหมือนกันครับเพราะว่าในช่วงจังหวัดตอนนี้ครับมีดาวประจำตัวคือดาวเสาร์สัมพันธ์กับดาวพระอาทิตย์ครับหลักโหราศาสตร์ว่าดาวสองดวงนี้เป็นดาวคู่ธาตุไฟแปลว่าช่วงจังหวัดตอนนี้คุณมีสิทธิ์ที่จะร้อนอกร้อนใจหรือมีมุมของการให้คำทำนายว่ามีมุมของความใจร้อนมากขึ้นมากกว่าเดิมนะครับถ้าถามว่าใจร้อนแล้วดีหรือไม่มันก็ดีในบางสถานการณ์แต่บางสถานการณ์มันก็ทำให้สิ่งที่วางแผนไว้ถ้ามันและรีบลงมือทำเนี่ยมันอาจจะออกมาหรือผลงานออกมาไม่ค่อยดีนะฮะอันตรงจุดนี้ก็ต้องนะพิจารณาเป็นนะสถานการณ์บายสถานการณ์ต่อไปนะครับผมตามนี้ครับแต่คราวนี้เรามามองในเรื่องเกี่ยวข้องกับภาพรวมนะฮะเรื่องเกี่ยวข้องกับดาวการงานครับดาวการงานของคนลัคนาราศีนี้ครับก็คือดาวศุกร์นะครับณขณะนี้มีตำแหน่งเป็นมหาจักรครับมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้อะไรจะต้องบุกบั่นฟันฉงเฉงนะดาวการงานมีตำแหน่งมหาจักรว่ายิ่งใหญ่ในภาษาหมอดูนะเพราะฉะนั้นการบุกบั่นงานที่มีอุปสรรคท้ายสุดแล้วจะออกมาโอเคครับดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวข้องกับกรรมวินาศนะกรรมะแปลว่าการงานวินาศว่าสิ่งเร้นลับไม่เปิดเผยนะการทำอะไรแบบว่าไม่ต้องบอกให้ใครรู้นะไม่ต้องไปบอกคนอื่นเยอะนะไอเดียที่เรามีอยู่ปุ๊บเราลงมือเราทำเองนะครับมันจะเป็นสิ่งที่ดีนะการที่ไปขอความคิดเห็นจากคนอื่นมันอาจจะทำให้เนื้อหาหรือสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันมีมุมของการล่าช้าออกไปนะครับผมตามนี้นะครับในดวงชะตาชีวิตในหลักโหราศาสตร์แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดณขณะนี้เนี่ยต้องระวังนิดนึงก็คือเรื่องเกี่ยวกับนะมรณะตนุนะสุขภาพร่างกายนะมีมุมที่จะมีปัญหาระวังไว้ในเรื่องเกี่ยวข้องกับฟืนไฟภายในบ้านนะฮะหรือในเรื่องเกี่ยวกับการที่น้ำร้อนลวกนะน้ำมันกระเด็นใส่มือนะช่วงนี้ก็ต้องระวังไว้เป็นพิเศษนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวหาเงินมาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปหมดในเรื่องเกี่ยวกับค่ารักษา นะหรือการเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุในเรื่องเกี่ยวกับอะไรฟืนไฟต่างๆนี่ต้องระวังไว้ให้ดีๆนิดนึงนะครับผมในช่วงปัจจุบันนี้นะครับผมตามนี้นะแต่เรื่องเงินทองไม่มีปัญหานะครับภาพรวม ของดวงชะตาชีวิตแล้วเนี่ยนะฮะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะฮะรายได้ในช่วงปัจจุบันนี้เป็นกอบเป็นกำเพราะมีดาวศุภเคราะห์นั้นยังโคจรอยู่ในภพการเงินอยู่ณขณะนี้นะครับส่วนเรื่องเกี่ยวกับการมีแฟนมีคู่มีความรักนั้นถือว่าถ้ามีแบบตรงไปตรงมาไม่มีปัญหาอะไรแต่คุณต้องพึงระวังไว้นะช่วงนี้รักแบบหลบซ่อนอ่า อันนี้แล้วแต่สถานการณ์นึกออกไหมรักแบบหลบซ่อนไปชอบคนที่มีเจ้าของคบกับกิ๊กอยู่เนี่ยมีโอกาสแฟนจับได้อะไรแบบนี้อะไรที่มันผิดต่อ ต่อสิ่งที่เขาวางเอาไว้ในกรอบสังคมณปัจจุบันเนี้ยนะมีแฟนมากกว่าหนึ่งคนสองคนสามคนอย่างเงี้ยที่สังคมเขาแบบว่ามึนๆเนี่ยไม่ชอบอะไรแบบเนี้ยนะอย่าไปทำเพราะมีสิทธิ์ที่จะมีปัญหาได้ไม่ปัจจุบันนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะมีปัญหาในภายภาคหน้าได้มันเป็นปัญหาเนื้อ เรื้อรังนะเป็นมุมของการมีปัญหาระยะยาวได้นี่คือสิ่งที่ต้องระวังไว้อย่าเริ่มปัญหาก็จะจบแต่ถ้าเริ่มปุ๊บณขณะนี้ก็มีมุมที่จะมีปัญหาในมุมระยะยาวได้นะครับผมดามีครับเอาละนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์นะฮะใครที่อยากที่จะดูดวงกับอาจารย์ผู้เป็นการส่วนตัวก็นัดหมายอาจารย์ผู้ได้ที่ ไลน์ แอท ไซน์ horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ